แต่ว่าในขณะเดียวกัน ในเบื้องหลังของแสงนั้นมันก็มีเงาด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเงาก็คือเรื่องที่ อาจจะเป็นแง่ลบของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดการทำลายล้างกัน หรือการหลอกลวงกัน การสิ่งต่างๆที่เรารู้อยู่ในปัจจุบันนี้ว่าเป็นผลร้ายของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและการวิจัยซึ่งอาจเกิดขึ้นได้นะครับ ก็จะต้องระวัง เรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับที่ท่านเรียกว่า shadows นะครับของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นก่อนที่จะพูดถึงเรื่องจริยธรรมของการวิจัยเนี่ย ผมอยากจะพูดถึงเรื่อง ภาพใหญ่ของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ก็คือ แน่นอนมันมีความสว่าง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความมืดด้วยซึ่งในการที่เราจะดูแลเรื่องความสว่างและความมืดในวิทยาศาสตร์โดยพยายามให้ มีความสว่างมาถึงพวกเราให้มากที่สุดนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าวิทยาจริยธรรมนะครับก็คือเป็นจริยธรรมในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งตรงนี้เนี่ย ขอบเขตของวิทยาจริยธรรม ก็มีนะครับที่เราจะพูดถึงกันต่อไปให้มันมากขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องจริยธรรมในการวิจัยนะครับซึ่งท่านวิทยากรก็จะมาพูดต่อในเรื่องนี้นะครับ แต่ว่ามันก็มีเรื่องของจริยธรรมในการปฏิบัติงานทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จริยธรรมในการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผลพวงของสิ่งที่เกิดขึ้นจากการวิจัย แล้วก็ ในเรื่องกว้างๆที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมือง ระหว่างประเทศหรือภายในประเทศก็ตาม ซึ่ง สังคมเนี่ยก็ แน่นอนครับได้นำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ แต่ว่าหลายครั้งก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่ผิดพลาดหรือการปฏิบัติที่ผิดพลาด มีการหลอกลวงนะครับโดยคนต่างๆนะครับหรือองค์กรด้วยซ้ำโดยอ้างวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคือเหมือนกับถือว่าเป็นสรณะนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เราก็จะต้องรู้จักนะครับว่ามันมีประเด็นอะไรที่เป็นประเด็นสำคัญ แล้วก็ป้องกันให้มีไม่ให้มีความผิดพลาดและไม่มีการหลอกลวง เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งประเด็นโต้แย้งเนี่ยมันมี เยอะนะครับวันนี้เราคงไม่ลงไปถึงกรณีใหญ่ๆเหล่านี้นะครับแต่เพียงแต่ให้เราได้ตระหนักเอาไว้ว่ามันมีเรื่องตั้งแต่เรื่องการพัฒนาอาวุธ นะครับเรื่องปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์ซึ่ง ปัญญาประดิษฐ์นี่ก็กำลังมาแรงอย่างที่เราทราบกันดีอยู่นะครับมันก็จะมามีผลอย่างมากนะครับรวมทั้งหุ่นยนต์ซึ่งเป็นตัวแทนเป็นตัวที่จะ เหมือนกับแทนของมนุษย์นะครับในอนาคต นะหรือสัตว์ด้วยซ้ำนะครับ และมีเรื่องของการปรับแต่งพันธุกรรมของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับทรัพยากรธรรมชาติต่างๆแล้วก็ในที่สุดก็คือเรื่องของการเผชิญวิกฤตที่เราได้ก่อสร้างขึ้นมาเองนะครับก็คือสภาวะโลกร้อน เนี่ยเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่อยู่ในขอบเขตของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทั้งนั้นนะครับที่เราจะต้องเอาใจใส่นะครับ สรุปก็คือ วิทยาศาสตร์ วิทยาจริยธรรมเนี่ยก็มีบทบาทมากในการ พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับและการพัฒนาสังคมด้วย เราต้องการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ เรียกว่าบุคลิกกันแล้วกันนะครับคือมี personality ของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยเฉพาะในเมืองไทยของเรา เราต้องการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีบุคลิกที่น่าเชื่อถือน่าเคารพรัก ได้รับความไว้วางใจจากสังคม นะครับแล้วก็มีแนวทางที่จะเอาไปพัฒนาโดยไม่สร้างความคลางแคลงใจว่าจะเอาไปทำอะไรทำร้ายต่อสังคมหรือมาหลอกสังคมนะครับก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้อง สำนึกเอาไว้ซึ่งเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วนะครับ เราได้มีการจัดการประชุมใหญ่ในระดับโลกนะครับร่วมกับองค์กรยูเนสโก เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและ Sustainable Development นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้ให้เวลาให้การ ถกเถียงนะครับการวิเคราะห์อภิปรายมากทีเดียวนะครับเรื่องของจริยธรรมในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่ง เราได้ในที่สุดแล้วก็มี ออกมาเป็นเรียกว่า Bangkok Statement on the Ethics of Science and Technology and Sustainable Development นะครับซึ่งเป็นแถลงการของประเทศไทยร่วมกันกับยูเนสโกนะครับที่ทำให้ประกาศให้ เห็นว่าเรามีความเป็นห่วงนะครับและก็ต้องการที่จะให้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยดำเนินไปในทางที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรม ครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องเข้ามาเรื่องใกล้เคียงกับที่เราจะพูดถึงต่อไปในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของการประพฤติมิชอบในการวิจัยหรือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยทั่วไปนะครับ ก็จะมีเรื่องต่างๆที่เรา คงจะทราบกันอยู่นะครับ เช่น การเสกสรรปั้นแต่งเรื่องเลยคือคว้ามานะครับ จาก อะไรก็ไม่รู้นะครับที่เราต้องการที่จะเอามาหลอกลวงเขา หรือปรับแต่งข้อมูล หรือโจรกรรมข้อมูลไม่มีข้อมูลเองแต่ไปเอาของคนอื่นมานะครับข้อมูลแล้วก็ข้อค้นพบ ลอกเลียน เคลมการค้นพบและการประดิษฐ์นะครับเคลมว่าเป็นของเราเองทั้งที่เราไม่ได้เป็นผู้ทำแล้วก็การป้องกันการแก้ไขการประพฤติมิชอบนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรา ทั้งนักวิจัยเองและทั้งท่านผู้บริหาร องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับจะต้องสำนึกถึงตลอดเวลา แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยเรามี การจัดตั้งนะครับซึ่งท่านอาจารย์ประสิทธิ์ผลการพิมพ์ก็อยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นบุคคลสำคัญที่เริ่มต้นในการจัดตั้งนะครับร่วมกันกับทางวช. อันนี้เป็นการจัดตั้งผ่านทาง สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ สวทช. เรียกว่า Thailand Research Integrity Network ซึ่งตอนนี้ก็ทำงานร่วมกันกับวช.นะครับ ก็มีจุดที่สำคัญนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการประสานงานร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานนะด้านจริยธรรมการวิจัยก็เป็นเครือข่ายวิจัยจาก มหาวิทยาลัยและหน่วยงานวิจัยต่างๆครับมาร่วมกัน แก้ไขปัญหาหรือว่าถกเถียงนะครับถกปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการวิจัยและจริยธรรมนะครับแล้วก็หาแนวทางร่วมกันนะครับในการแก้ไข ระดับของรูปแบบของการจัดตั้งก็ทำเป็นสมาชิกเครือข่ายนะครับมีเครือข่ายที่มีผู้แทนมีต่างๆนะครับก็ เราเรียกว่าทรินนะฮะทรินฟังดูเหมือนชื่อ นิยายวิทยาศาสตร์ทรินนะเหมือนโลกใหม่อะไรที่ไหน ก็เป็น Thailand Research Integrity Network Committee นะครับซึ่งมีที่จริงแล้วท่านวิทยากรที่อยู่ในที่นี้ก็หลายคนก็มีบทบาทสำคัญนะครับในทรินนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่ง มีตามที่มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็มีออกทางออนไลน์ก็มากมายนะครับแล้วมีบางกิจกรรมก็ทำงานร่วมกันกับต่างประเทศด้วยนะครับเป็นการ รวมกันเป็นเครือข่ายนอกประเทศซึ่งทั่วโลกเนี่ยก็มีปัญหาหรือมีความวิตกอย่างเดียวกันว่าจะต้องทำอย่างไรที่ทำให้เกิดจริยธรรมในการวิจัยและการพัฒนาได้นะครับซึ่งวันนี้เราก็คงพูดถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้อีกมากนะครับ และก็ผมเข้าใจว่า ท่าน คุณอนิชาคงจะได้นำเอามาไม่ทราบมีแจก หรือนะฮะเป็นหนังสือที่ทางเครือข่ายนี้ได้จัดทำขึ้นมานะครับ ในที่นี้ก็มีอาจารย์สุภาและอาจารย์โสรัตน์นะครับที่ได้ร่วมเป็นบรรณาธิการ จัดทำ เรื่องของบทเรียนและกรณีศึกษานะครับมีทั้งบทเรียนและก็มีทั้งกรณีศึกษาซึ่งเราน่าที่จะไปดูและก็ทำความเข้าใจนะครับกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับหรือแก้ไขสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นอันนี้ก็ตัวเล็กมากมองไม่เห็น เพียงแต่จะให้เห็นว่าเรามีมากมายครับมีที่ปรึกษามีคณะผู้จัดทำนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ท่านคงได้เห็นนะครับในตัวเล่มนะครับสารบัญต่างๆแล้วก็วันนี้เองเนี่ย ก่อนที่ผมจะจบเนี่ยก็อยากจะพูดถึงสิ่งที่อาจารย์ธีรยุทธ์ก็จะได้มาพูดถึงต่อไปนะครับ ก็เป็นเรื่องของประเด็นของจริยธรรมเป็นประเด็นใหม่ ค่อนข้างใหม่นะครับมันก็ไม่ใหม่เสียทีเดียว ในยุคที่เรียกว่ายุค Open Science คือวิทยาศาสตร์เปิดเพราะว่าในยุคต่อไปในอนาคตเนี่ย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะมีความเปิดมากขึ้นในแง่ที่เราจะสามารถเข้าถึง เอกสารต่างๆนะครับ มากมายซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอะไรๆก็ถือว่าเป็นความลับทางการค้าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ให้ดูกันเนี่ยนะครับแต่ว่ายุคต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยุควิทยาศาสตร์เปิดนะครับซึ่งองค์กรสำคัญสำคัญในโลกนะครับโดยยูเนสโกเนี่ยเป็นตัว อะไรนะตัวหลักในการจัดให้มีการแถลงเจตนารมณ์แล้วก็การดำเนินการต่างๆเพื่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์เปิดนะครับ เดี๋ยวผมดูสักนิดนึงว่า ไม่รู้ว่าอ่านจากตรงนี้กับอ่านจากตรงนี้มันสายตามันก็พอๆกัน <laughs> ก็มันมีเรื่องของคุณค่านะครับที่เราจะต้องนึกถึงของวิทยาศาสตร์เปิดก็คือ quality and integrity ผมคงไม่แปลนะครับท่านคงรู้ดีแล้ว collective benefit มี equity and fairness ซึ่งจะต้องนึกถึง แล้วก็มี diversity and inclusiveness นะครับที่เป็นหลักการของวิทยาศาสตร์แบบเปิด ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะ มีหลักการก็คือ หลักการแรกก็คือ transparency ความโปร่งใสสำคัญมากนะครับ scrutiny and critique and reproducibility นะครับ คือเป็นอะไรที่ โปร่งใส นะครับ equality of opportunities ให้โอกาสกับทุกคนนะครับ แต่ที่จริงกว่าจะได้โอกาสต้องมีทุนวิจัย <laughs> บางทีก็ไม่ได้โอกาสตรงนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนี่คือหลักการนะครับ responsibility respect and accountability นะครับ collaboration ให้มี collaboration ให้มี participation and inclusion ให้มี flexibility ให้มี sustainability ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายๆของการประชุมนี้ท่านจะคงจะได้ดูในเรื่องรายละเอียดต่อไปนะครับประเด็นจริยธรรมของ วิทยาศาสตร์แบบเปิดเนี่ยนะครับ คือมันมีแง่ดีมากแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแง่ดีเสียทั้งหมดนะครับมันก็จะมีทุกอย่างนะครับจะต้องมีแง่ร้ายด้วย รูปที่ผมเอามาให้เนี่ยเป็นรูปประตูนะครับประตูบ้านผมเอง <laughs> ง่ายๆก็คือว่า เป็นการเปิดประตู ครับวิทยาศาสตร์แบบเปิดก็คือการเปิดประตูแต่ว่าเราจะเปิดให้ทุกคนเลยเหรอเดี๋ยวอันธพาลเข้ามาหรือโจรเข้ามาล่ะว่ายังไงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีหลักการในการเปิดประตู นะครับแง่ดีนะครับของวิทยาศาสตร์เปิดก็คือทำให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงผลงานโดยไม่มีกำแพง ขวางมากเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทความหรือทรัพย์สินทางปัญญาอื่นๆเข้าถึงได้นะครับ ซึ่งที่จริงแล้วมันก็ยังไม่เปิด 100% เพราะว่าส่วนใหญ่พอจะเข้าไปเนี่ยก็ต้องเสียตังค์นะครับก็ทาง รัฐบาลเราก็ผ่านทาง มหาวิทยาลัยต่างๆก็จัดให้มีสิ่งต่างๆเหล่านี้พอสมควรนะครับแต่ไม่ใช่ ฟรีบาร์หมดนะครับหลายอย่างก็ยังเข้าไม่ได้ถ้าเผื่อมันแพงเกินไปนะครับอันนี้ก็ทำให้นักวิจัยและผู้พัฒนาเทคโนโลยีนะครับสามารถเผยแพร่ผลงานของตนเองให้คนทั่วไปได้นะครับให้ธุรกิจอุตสาหกรรมนำไปใช้ได้ด้วยแต่ในแง่ร้ายก็คือ ผู้พัฒนาผลงานเนี่ยไม่ได้รับการปกป้องนะครับบางทีมันคือเปิดเกินไปจนกระทั่งเลยไม่ได้รับการปกป้องผลคือไม่ได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนจากงานของตนเท่าที่ควร หรือขาดสิ่งที่เรียกว่าผู้คุมประตูนะครับ gatekeepers นะครับที่จะเปิดช่องให้วิทยาศาสตร์ที่ไม่ดีไม่มีคุณค่านะครับเป็นอันตรายเนี่ยมัน ถ้าไม่มีผู้คุมประตูเนี่ยมันก็เข้าถึงประชาชนทั่วไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราควรจะต้องนำมาคุยกันในเรื่องเป็นประเด็นจริยธรรมแบบใหม่ซึ่งผมคิดว่าในตอนต้นเนี่ยผมเสนอว่าสิ่งที่ประเทศไทยควรทำเนี่ยนะครับ 4-5 อย่างด้วยกัน อันแรกก็คือศึกษาคุณค่าและแนวทางของวิทยาการแบบเปิด รวมทั้งความเสี่ยงนะครับที่อาจจะมีขึ้นได้เราต้องเข้าใจก่อนว่าวิทยาศาสตร์เปิดคืออะไรซึ่งผมยอมรับว่าผมเองก็ไม่ได้เข้าใจ 100% นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเราต้องพยายามติดตามและทำความเข้าใจ มีความร่วมมือระหว่างสถาบันนะครับและบุคคลภายในประเทศนะครับและกับต่างประเทศด้วย